วิชา การใช้สื่อสังคมออนไลน์อย่างสร้างสรรค์ การรู้เท่าทันสื่อ ความหมายของการรู้เท่าทันสื่อ บาราน 2004 กล่าวว่า การรู้เท่าทันสื่อ คือ ความสามารถในการทำความเข้าใจและใช้ประโยชน์จากสื่อ และเนื้อหาจากสื่อได้อย่างมีประสิทธิผลและมีประสิทธิภาพ พอตเตอร์ 2005 ให้ความหมายของการรู้เท่าทันสื่อว่า เป็นมุมมองจากการที่บุคคลเปิดรับสื่อและตีความหมายของเนื้อหาสื่อ ตามที่ได้เปิดรับด้วยความตระหนักถึงผลกระทบของสื่อ และมีสติในการเปิดรับ โดยวัตถุประสงค์ของการรู้เท่าทันสื่อ คือ การเสริมสร้างพลังอำนาจของบุคคล เพื่อให้บุคคลควบคุมสื่อ ไม่ตกอยู่ภายใต้การครอบงำของสื่อ ทอลิม 2003 ได้ให้ความหมายของการรู้เท่าทันสื่อว่า เป็นความสามารถในการกลั่นกรอง และวิเคราะห์สารจากสื่อ และความสามารถในการนำทักษะการคิดแบบวิพากษ์มาประยุกต์ใช้กับสื่อทุกรูปแบบ รวมไปถึงการตั้งคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่เบื้องหลังการผลิตสื่อ เช่น แรงจูงใจ ทุน การให้คุณค่า และความเป็นเจ้าของ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการผลิตเนื้อหาสื่อ บาเซลเกที 2007 ได้ให้คำนิยามของการรู้เท่าทันสื่อว่า การรู้เท่าทันสื่อ คือ ความสามารถที่เข้าถึง วิเคราะห์ และประเมินสื่อได้ โดยความสามารถเหล่านี้จะต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของวัฒนธรรม องค์ความรู้และความเข้าใจ โดยได้ยกตัวอย่าง นิยามการรู้เท่าทันสื่อที่ใช้ในประเทศแถบยุโรป ว่าบุคคลที่มีการรู้เท่าทันสื่อ คือบุคคลที่มีความสามารถดังนี้ 1. ใช้สื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อที่จะเข้าถึง จัดเก็บเนื้อหา และแบ่งปันเนื้อหาที่ได้ให้แก่ผู้อื่นที่สนใจ 2. เลือกใช้สื่อได้เหมาะสม โดยคำนึงถึงความหลากหลายของสื่อ และลักษณะเฉพาะ หรือวัฒนธรรมของสื่อแต่ละประเภท 3. เข้าใจถึงกระบวนการผลิตว่าสื่อผลิตมาได้อย่างไร 4. วิเคราะห์ถึงเทคนิค ภาษา และรูปแบบที่สื่อใช้ในการถ่ายทอดเนื้อสาร 5. สร้างสรรค์สื่อเพื่อนำเสนอแนวคิด และบอกถึงทัศนะของตนเอง 6. คัดแยก หลีกเลี่ยง หรือปรับเปลี่ยนเนื้อสารและบริการที่ไม่ต้องการ หรือที่เป็นอันตราย 7. ใช้ประสิทธิภาพของสื่อเป็นเครื่องมือส่งเสริมประชาธิปไตย และหน้าที่ทางการเมืองของตนเอง ความสำคัญของการรู้เท่าทันสื่อ อุษาบิกิน 2555 กล่าวว่า ความสำคัญของการรู้เท่าทันสื่อ คือ เรียนรู้ในการใช้สื่อ เข้าใจว่าสื่อมีบทบาทหน้าที่อย่างไร และสื่อจะช่วยในการสร้างภาพลักษณ์ได้อย่างไร ในการที่จะมีส่วนร่วมกับกระบวนการขัดเกลาทางสังคม เพื่อนำไปสู่การสร้างความเป็นประชาธิปไตย และทำให้เกิดความเป็นธรรมในสังคม โดยมีการกำหนดขอบเขตในสังคมให้เท่าเทียมกัน และแต่ละกลุ่มตระหนักถึงหน้าที่ความรับผิดชอบของตนเอง ฮอปส์ 2004 ผู้อำนวยการสถาบันบัณฑิตศึกษาแห่งมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ได้กล่าวถึงความสำคัญของการรู้เท่าทันสื่อไว้ว่า 1. ความรู้เท่าทันสื่อจะช่วยเพิ่มความพึงพอใจในการดำรงชีวิต ที่รายล้อมด้วยความซับซ้อนทางการสื่อสาร 2. ความรู้เท่าทันสื่อจะช่วยให้ผู้รับสารมีทางเลือกที่มีประสิทธิภาพในการเปิดรับสื่อ ในสภาพที่รายล้อมไปด้วยสาร 3. เพื่อพัฒนาการรับรู้และการยอมรับต่อความคิดเห็นที่หลากหลายในสังคม 4. พัฒนาทักษะในการสร้างและส่งสาร 5. พัฒนาการมีส่วนร่วมในบรรทัดฐานต่างๆของสังคม ตลอดจนได้รับความพึงพอใจและเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนและสังคม 6. เพื่อก่อให้เกิดเครือข่ายระหว่างชุมชนและวัฒนธรรมย่อย 7. เพื่อให้บุคคลสามารถกำหนดเป้าหมายที่มีคุณค่าสำหรับตนเองในอนาคต หลักการของการรู้เท่าทันสื่อ พอตเตอร์ 2004 เสนอหลักการเบื้องต้น 5 ประการของความรู้เท่าทันสื่อ ดังนี้ 1. Responsibility แนวคิดความรู้เท่าทันสื่อเชื่อว่า เป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะเพิ่มพูนความรู้เท่าทันสื่อของตนเองให้เพิ่มมากขึ้น Effect ความรู้เท่าทันสื่อเป็นแนวคิดที่เกี่ยวข้อง และให้ความสนใจกับผลกระทบที่สื่อมวลชนมีต่อผู้รับสาร 3. Interpretation แนวคิดความรู้เท่าทันสื่อ เกี่ยวข้องกับการตีความและการสร้างความหมายของผู้รับสารแต่ละคน โดยให้ความสำคัญว่า ใครเป็นผู้ควบคุมการตีความและการสร้างความหมายของสาร 4. Importance of Share Meaning แนวคิดความรู้เท่าทันสื่อให้ความสำคัญกับการสร้างความหมายร่วมกันของสังคม ภายใต้ความแตกต่างในรายละเอียดของแต่ละบุคคล 5. Power แนวคิดความรู้เท่าทันสื่อเชื่อว่า การมีความรู้ของผู้รับสาร ทั้งความรู้ที่ได้รับจากสื่อ และความรู้ที่ได้รับจากประสบการณ์ตรง เป็นส่วนที่จะส่งเสริมการมีอำนาจของผู้รับสาร ในฐานะผู้บริโภคข่าวสารมากขึ้น ภายใต้แนวคิดและหลักการเบื้องต้นที่กล่าวมา ได้มีการแบ่งความรู้เท่าทันสื่อออกเป็น 4 มิติ ได้แก่ 1. มิติพุทธิปัญญา Cognitive Domain หมายถึง กระบวนการคิด ความสามารถในการเข้าใจตั้งแต่สัญลักษณ์ง่ายๆ ไปจนถึงเรื่องที่มีความซับซ้อน เช่น เนื้อสารถูกผลิตขึ้นอย่างไร และเหตุใดมันจึงถูกผลิตมาแบบนั้น มิติความเข้าใจเป็นมิติด้านสติปัญญา ต้องอาศัยโครงสร้างความรู้ที่แข็งแกร่ง จึงจะสร้างความเข้าใจได้อย่างทะลุปรุโปร่ง 2. มิติอารมณ์ Emotional Domain หมายถึง การจำแนกสัญลักษณ์ที่ใช้กระตุ้นอารมณ์ความรู้สึกแต่ละอย่างได้ รู้ว่าผู้ผลิตสื่อกำลังกระตุ้นให้ผู้รับสื่อเกิดความรู้สึกอะไร และสามารถใช้สื่อเพื่อปรับอารมณ์ความรู้สึกของตนเองได้ตามต้องการ 3. มิติสุนทรียะ Aesthetic Domain ความสามารถเพลิดเพลินใจ เข้าถึง และเล็งเห็นคุณค่าของเนื้อหาสื่อจากมุมมองทางศิลปะ การเล็งเห็นคุณค่านี้ต้องอาศัยความเข้าใจในทักษะที่ใช้ผลิตเนื้อสารของสื่อแต่ละประเภท สามารถจับความแตกต่างระหว่างศิลปะและของเลียนแบบ และรู้สไตล์ศิลปะเฉพาะตัวของนักเขียน ผู้ผลิตรายการ หรือผู้กำกับแต่ละคน 4. มิติจริยธรรม Moral Dimension หมายถึง ความสามารถที่จะสรุปค่านิยมที่ซ่อนอยู่ภายในเนื้อสาร นัดดาว ชัยรัตน์ 2552 ได้กล่าวถึงหลักการเบื้องต้นของการรู้เท่าทันสื่อไว้ดังนี้ 1. สื่อทั้งหลายล้วนแต่เป็นการประกอบสร้าง All media are construction ข้อนี้ถือว่าเป็นแนวคิดที่มีความสำคัญมากที่สุด ตามแนวคิดนี้สื่อไม่ได้สะท้อนความเป็นจริงของโลกภายนอกแบบเรียบง่าย แต่ทว่าสื่อได้สร้างมันขึ้นมาอย่างประณีต 2. สื่อสร้างภาพความเป็นจริง The Media Construct Reality การที่พวกเรามีภาพต่างๆ หรือเข้าใจสิ่งต่างๆ ในโลกนั้น เป็นเพราะเราได้เห็นสิ่งเหล่านั้นจากสื่อซึ่งถูกสร้างขึ้น ถูกตีความและสรุปโดยสื่อ ดังนั้นสื่อจึงเป็นแหล่งสร้างภาพความเป็นจริงที่สำคัญ 3. ผู้รับสารสามารถต่อรองความหมายของสื่อ Audience Negotiation Meaning in Media แม้ว่าสื่อจะถ่ายทอดภาพใดออกมา แต่ผู้รับสารก็จะมีภาพในใจของตนเองอยู่แล้ว ก่อนที่จะรับภาพและความหมายต่างๆจากสื่อ ซึ่งเป็นกระบวนการต่อรองความหมาย 4. สารมีนัยยะของธุรกิจการค้าแอบแฝงอยู่ Media Message have commercial implication การรู้เท่าทันสื่อ มุ่งที่จะสนับสนุนผู้รับสารให้พิจารณาถึงอิทธิพลทางการค้าที่มีอยู่ในสื่อ และพิจารณาว่ามันถูกนำเสนอ เผยแพร่ออกไปอย่างไร การผลิตสื่อส่วนใหญ่คือธุรกิจ ฉะนั้นจึงต้องการกำไรกรรมสิทธิ์ในสื่อ หรือเจ้าของสื่อและการควบคุม จึงถือเป็นหัวใจสำคัญที่ต้องพิจารณา เพราะมีเพียงคนกลุ่มเล็กๆ หรือบุคคลไม่กี่คนเท่านั้น ที่ควบคุมสื่อเหล่านี้ 5. สารในสื่อเต็มไปด้วยอุดมการณ์และค่านิยม Media Message Content Ideological and Value Message สื่อทุกสื่อล้วนนำเสนอวิถีการดำเนินชีวิตและคุณค่า เช่น สื่อกระแสหลักที่มักจะถ่ายทอดค่านิยม ไม่ว่าจะโดยทางตรงหรือทางอ้อม เกี่ยวกับชีวิตที่ดีและบริโภคนิยม บทบาทของสตรี เช่น การเป็นกุลสตรี การยอมรับในอำนาจต่างๆ และค่านิยมชายเป็นใหญ่ โดยไม่ตั้งคำถามใดๆกับค่านิยมเหล่านี้ 6. มีนัยยะทางการเมืองและสังคมในสื่อ Media Message Contain Social and Political Implication สื่อมีอิทธิพลสูงมากในทางการเมือง และสามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคม เช่น โทรทัศน์สามารถมีอิทธิพลอย่างใหญ่หลวงต่อการเลือกตั้ง และภาพพจน์ของผู้สมัครรับเลือกตั้ง สื่อยังได้ดึงเราเข้ามาเกี่ยวข้องกับการตระหนักถึงสิทธิของพลเมือง การแพร่ระบาดของโรคเอดส์ทำให้เราตระหนักถึงประเด็นระดับชาติและเหตุการณ์ต่างๆในโลก 7. รูปแบบและเนื้อหาของสื่อมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับความหมายที่ถ่ายทอด Form and content are closely related in media message ดังที่มาแชล แมคลูฮันกล่าวไว้ว่า The medium in the message สื่อแต่ละประเภทจะมีไวยากรณ์และรหัสการสื่อสารในแบบฉบับของตนเอง 8. สื่อแต่ละชนิดมีรูปแบบทางสุนทรียศาสตร์ที่แตกต่างกันออกไป Each medium has a unique aesthetic form. การรู้เท่าทันสื่อมิได้หมายความแต่เพียงการดูความหมายของสารและนัยยะต่างๆ ที่อยู่ในสังคมและวัฒนธรรมของเรา แต่ยังหมายถึงการรู้จักชื่นชมกับสุนทรียศาสตร์ต่างๆในสื่อ ฉะนั้นเราจึงควรมีความสามารถที่จะรับความพึงพอใจจากรูปแบบต่างๆของสื่อที่แตกต่างกัน